พิธีไหว้ครู ทอดผ้าป่าสามัคคี ประจำปี 2566 และพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล สวดนพเคราะห์ ณ วัดป่าบ้านโคกพลวง ตำบลหินโคน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 25-26 มีนาคม พุทธศักราช 2566 สืบเนื่องจากวัดป่าบ้านโคกพลวง นำโดยพระครูสุภัทรธรรมธร เจ้าคณะตำบลจักราช ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านโคกพลวง หรือหลวงพ่อประยูร และที่ชาวบ้านขนานนามเรียกติดปากว่า พ่อหลวง พระเกจิอาจารย์นักพัฒนา ได้จัดพิธีไหว้ครูและทอดผ้าป่าสามัคคี ประจำปี 2566 ขึ้น โดยได้จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี เพื่อจัดหารายได้ สร้างอุโบสถและศาสนสถานภายในวัด ตลอดจนซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง ที่มีความชำรุดทรุดโทรมภายในวัด ซึ่งในปีนี้ได้จัดให้มีพุทธาภิเษกเหรียญวัตถุมงคล รุ่นแรก พระครูสุภัทรธรรมธรจำนวน 5,000 เหรียญที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2555 หรือรุ่นวางศิลาฤกษ์ ในการนี้ได้นิมนต์พระเกจิอาจารย์ ผู้ทรงอภิญญาขึ้นนั่งปรกอธิษฐานจิต 5 รูป โดยพระครูสุภัทรธรรมธรได้เป็นประธานในพิธีสวดพุทธาภิเษกและสวดนพเคราะห์เสริมสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมพิธี เวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 26 มีนาคม ถือเป็นฤกษ์มหามงคลของพิธีไหว้ครูประจำปี ซึ่งบรรดาศิษยานุศิษย์ผู้ที่มีความเคารพรักศรัทธาในพระครูสุภัทรธรรมธรและพุทธศาสนิกชนทั่วไปต่างสวมชุดขาวมาร่วมพิธี เพื่อแสดงออกถึงความเคารพต่อครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระบรมศาสดาเป็นที่ตั้ง โดยการระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ การกล่าวขอขมา ขออโหสิกรรม เพื่อไม่ให้เป็นการถือโทษติดกรรมซึ่งกันและกัน ในการนี้พระครูสุภัทรธรรมธรได้เมตตาเจิมแป้งเปิดขวัญบารมี ปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แก่คณะศิษยานุศิษย์เพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นได้เมตตาเจิมรถให้กับผู้มาร่วมงานทุกคัน พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2566 ในปีนี้ได้จัดขึ้นตรงกับงานไหว้ครูประจำปี 2566 เพื่อเป็นการลดภาระการเดินทางของศิษยานุศิษย์ที่อยู่ทางไกล เพราะลูกศิษย์ในพระครูสุภัทรธรรมธรมีอยู่ทั่วประเทศ การจัดงานในยุคแห่งการคลี่คลายของภาวะโควิด และการที่ภาคเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวดีนัก จึงได้มีดำริจัดงานรวมกันในครั้งเดียว ซึ่งในปีนี้พุทธศาสนิกชนต่างล้วนมีจิตศรัทธามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ตลอดจนยังได้มีการร่วมบุญเป็นเจ้าภาพออนไลน์สำหรับผู้ที่ติดภารกิจ การจัดงานพิธีไหว้ครูทอดผ้าป่าสามัคคี ประจำปี 2566 ณ วัดป่าบ้านโคกพลวง นับเป็นกิจกรรมการส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ชุมชน สังคม เกิดการกระตุ้นให้ชุมชน หันเข้าวัดทำบุญ ปฏิบัติธรรม ลดละเลิก อบายมุขผ่านประเพณีอันดีงามในครั้งนี้ อันจะเป็นการสร้างความมั่นคงถาวร ในบวรแห่งพระพุทธศาสนา ตราบนานเท่านาน
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้ ถึงวันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง จากเจ้าชายสุขหล่นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง ทิ้งไปแห่งไหลหลงบำเพ็ญทุกรกิริยา แข็งกายจนหิวโหยร้องรอยสุดโทมเวทนา